เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูขอโทษ ขอโทษอ้าว ช่วยด้วย ช่วยด้วยกูดูมันเหี้ยเร็วๆกูไม่ได้แอบดูคนอื่นขี้เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
Legends never die. And the world's calling.
อยู่ผมนะคุณครับพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ตอนนี้กับเกม Toilet Chronicle นะครับ เราไปเริ่มกันเลย Day Please don't destroy toilet อย่าทำลายห้องน้ำนะครับ โอเคครับ นี่ก็อารมณ์ประมาณ try F เหรอ อุ๊ย อะไรอะ ลองกด F ใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยเป็นไง สีสันสวยไหมครับน้องๆ ชอบเลยดิ <laughs> อันเนี้ย เปิดสองอันเลย <laughs> ประหยัดน้ำไม่ใช่เดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอะครับเนี่ย อะไรอะคืออะไรอะ อุ๊ย เฮ้ย ขยับห้องน้ำ อ๋อ อารมณ์ประมาณ เอ้ยห้าเลขห้า เอาว่า มีเลข5มาแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชม try F อะไรอะส้วม We care about our customer เราห่วงใยลูกค้าของเราอ่ะ <laughs> น่าจะขี้อีกครั้งนะที่นี่ น่าจะมาขี้อีกครั้งที่นี่ก็คือไอ้ส้วมนี้นะ เออ โอเค อุ๊ย Look like someone in toilet แสดงว่ามีคนอยู่ในนี้นะ ดูเหมือนว่ามีคนอยู่ในนี้งั้นหรือ ฮะ ไม่ใช่เหรอ อ่านไม่ทันว่ะ อะไร เหมือนมีคนกำลังทำลายห้องน้ำเหรอ หรืออะไรวะ อ่านไม่ทัน Out of order I lost my magic marker ปิดน้ำก่อน ปิดน้ำก่อน เปลือง เปลือง ผมเห็นเลข5แล้วอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไร ถ่าย F อุ้ย โอ้ย ไฟดูด ฉันไม่ได้โง่ โอ้ ฉันโง่อีกแล้วเนี่ย โอ้ ดิฉันโง่อีกแล้ว เอามือไปจิ้มไฟเจาะจะตาย ตาย อ๋อ ฉากจบที่1มีฉากจบ12อย่างเหรอ คุณฆ่าตัวเอง <laughs> ฆ่าตัวตาย โอเค เรามาฉากจบที่2กันนะครับ ตอนนี้ฉากจบที่1ก็คือเราเอานิ้วไปแหย่ไอ้นี่ตายโง่ๆอ้าว ซ่อมแล้ว เฮ้ย ใครซ่อมมันน่ะ <laughs> มีคนซ่อมไปแล้วครับ ไฟไม่ดูแล้ว โอเค ต่อไป ดูซิว่าจะทำยังไงบ้าง เฮ้ย ยกกระป๋องได้ เฮ้ย เฮ้ย เรายกเข้าไปข้างในดิ <laughs> ปล่อยนะ ปล่อยแล้วนะ ปล่อยเลย อุ้ย มันโยนกลับมาเหรอ โยนกลับมา เอาอันนี้บ้าง ปุ๊บ เฮ้ยมันบอกว่าขอบคุณด้วยว่ะ เหมือนมีคนอยู่ในนี้มีคนกำลังทำลายห้องน้ำอยู่ในนี้อ่ะเหมือนมีคน อุ้ย อุ้ยตูด เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนั่นขาแล้วเหรอ โอ้ชิตอะไรวะเนี่ยโอ้ชิต โอ้ชิตมีห้องน้ำมีส้วมด้วยเหรอ อะไรอ่ะ เช็ดตูดเช็ดตูดแล้วเช็ดตูดเช็ดตูด <laughs> เฮ้ยเราไปปิดประตูห้องน้ำอ่ะ เฮ้ย โอเคปิดประตูน้ำแล้ว โอเค อ๋อดีล็อกประตู ล็อกแล้ว Chapter 1มือ Please see to cry
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper? Because this shit is empty over here, partner.
อ๋อจะเอากระดาษทิชชู่ใช่ป่ะ สกิลฉันแค่ออกไปจากที่นี่ฉันเอาจากที่นี่เอาไงดีวะเอาไปเอาทิชชู่ให้มันนะ <laughs> จากส้วมเลยอ่ะ
Thanks.
<laughs> ขอบคุณ มีร้องไห้เลยเว้ยไปกดซีเพื่อร้องไห้ร้องต่อ <laughs> เหมือนมาร้องไห้ในห้องน้ำอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ Don't leave เหรอ เฮีย I'm too bad ฉันไม่สามารถอ่าน เฮียอะไรวะ ขี้อยู่ก็มีปริศนามาอีกแล้วเหรอ อย่าออกไปกูไม่ออกเอ้ยแต่กูจะออก เอาไป
Please don't do that again.
อย่าทำมันอีกเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ Don't show them wet it โชว์ให้พวกมันเปียกมัน เฮียเฮ้ย เลข5ขยับไปดิ ปิ๊บ
Stop.
อุ้ยหยุด เคาะแม่งเลย ใส่แม่งรัวๆเลย เอาไป
Please don't do that again.
เอาไปเอาหมดเอาไปให้หมดไอ้เหี้ยมีอะไรเอาไปให้หมดเอาไป
Stop! Thanks.
กูโดนไอ้ที่นี่ฆ่าแน่เลยว่ะเฟส2เนี่ย มันฆ่าผมแน่เลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย you can จะเป็นบาร์เฮ้ยเราจะได้เห็นแล้วว่าข้างในมีอะไร พร้อมยังทุกคน เฮ้ยมีป้ายเตือนอะไรอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ได้อ่านเลย ไอ้เหี้ยลงน้ำไปแล้ว เฮ้ยอ๋ออยู่นี่ They watching อะไรอะมันกำลังดูอยู่เหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยจริงด้วยกำลังดูอยู่ ใครเอากล้องมาตั้งไว้ตรงเนี้ย ประตูหายไปแล้วครับ ทำให้เขาออกไป อ๋อ อุ้ยอุ้ยอีเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย Q to make อะไรวะ ทำให้ไอ้นี่ออกไปข้างนอกอ๋อเหรอต้องกวนมันใช่ไหมอุ้ย ก็คือห้ามแอบดูคนอื่นกำลังขี้นะครับ แล้วกูก็น่าจะโดนไอ้นั่น จัดการ <laughs> โอ้ นี่เกมเหี้ยอะไรเนี่ย เกมอินดี้มากเลยครับคุณผู้ชม ใครซ่อมมัน ทำไมนี่อันเก่านี่อันเก่า โยนแม่งมาโยน
Thanks.
อย่าเห็น อย่าเห็น อย่าเห็นมึง โดน เอ้ย เอ้ย คุณไม่สามารถแอบดูคนที่กำลังขี้ไม่ได้ ฉันไม่สามารถหยุดมัน ใช่โอเค ฉันเข้าใจ ขอไม่อยากมาหยุดมัน เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูขอโทษ ขอโทษ อ้าว ช่วยด้วย ช่วยด้วย กูดูความเหี้ยเร็วๆ กูไม่ได้แอบดูคนอื่นขี้เลย ไอ้เหี้ย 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 คุณโดนไอ้ปลาหมึกจัดการไอ้เหี้ยกูตายเลยเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> จากจบที่4งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าไหมเจอกันใหม่ EP หน้าไหม EP นี้จบเพียงเท่านี้ก่อนไหม หรือจะอีกสักตาไหมเอาไงดีท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีเห็นอะไรอะ ห้องนี้ไม่มีคนเหรอ โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจกูกลัวปลาหมึกแล้วไม่เอาละ โยนทันทีนี้ปั๊บ ไปลงไป อ๋อนี่ไม่มีคนไม่มีคนเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ Somebody peed my pants อะไรอ่ะมีใครปลูกอะไรนั่นเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะกดส้วมเหรอ โอ้ยเฮ้ยขวดเต็มเลย
Please don't do that again. Stop.
อันนี้เราจะใส่มันรัวๆนะฮะ
Please don't do that again. Stop!
จะชูแมวเหรอ
Stop.
อุ้ย <laughs> ใส่แม่งจนฆ่ากูเลยเหรอ โอเค ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ใครชอบกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์รอไว้นะครับ แล้วกดแชร์เป็นเพื่อนเราชมด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ EP หน้านะครับผม เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย